ศีลแปดศีลห้า เชิญ พิจารณาตามลำดับศีล ป่าลบโลก ข่าว ใหม่ คนกินข้าว คำที่สองตาย กินไปได้คำ คำที่สองตาย คนยังสาว คนยังสาว ตายง่ายๆ กินตาย แม้คำที่สองไม่ทันจะเกิน ตาย ตายคาคำข้าว ตายคาคำเกิน ก็มาแจ้ง เช้านี้เอง พิจารณา ไตรลักษณ์ด่วน อนิจจังทุกขัง อนัตตา ธรรมะปรากฏแล้วคนจะตายง่าย โอ้ง่ายให้เห็นนะ ข่าวที่แจ้งมาแต่ละรายนี่ง่ายง่าย เศรษฐี รวยที่สุดในเชียงใหม่กำลังสวดศพอยู่ แข็งแรงดี อยู่แน่นหายใจไม่ออก ญาติพาส่งโรงพยาบาล ที่เจริญที่สุดแล้ว ศิริราช โรงพยาบาลเดียวกับพระราชานะ เชียงใหม่ ไม่รักษา ปื๊ด ใส่เครื่องไปลงกรุงเทพ ก็เก่งจริงหมอก็เก่ง ตรวจปั๊บ ต่อเส้นหัวใจให้ใหม่5 เส้น บายพาส หาย วันที่3ตาย หยุดหายใจไปงั้นเอง หายได้2 วัน หลังจากบายพาสเสร็จ จ่ายตังค์เรียบร้อยก็ตาย วันที่3ตายเลย ไม่ได้ตายง่ายๆ มีสมบัติมาก ในเชียงใหม่เนี่ย มีโรงแรมหลายๆโรง หมู่บ้านหลายๆหมู่บ้าน ที่ดินเปล่าๆอีกหลายร้อยไร่ ยังไม่ทันแก่ เพิ่งจะครึ่งร้อยประมาณนี้ เพิ่งจะครึ่งเดียว ตายซะแล้ว ใช้ทรัพย์ยังไม่ถึง กึ่งหนึ่งที่มีอยู่เลย ตาย ทรัพย์ก็ช่วยไม่ได้ หมอก็ช่วยไม่ได้ แม้ใครๆก็ช่วยไม่ได้ ลูกเป็นหมอ พ่อเป็นหมอแม่เป็นหมอ แม้กระทั่งตัวเองเป็นหมอ ก็ช่วยตัวเองไม่ได้ จะมาช่วยแบบทางโลก ไม่อาจ อนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ อาชีพใดๆก็ช่วยไม่ได้ ยาขนาดไหนก็เอาไม่อยู่ นู่น ต้องช่วยด้วยทางธรรม ตายตายไปสิ ตายเมื่อไหร่ก็ได้เป็นอะไรตายก็ได้ แต่ช่วยละ ถ้าจะตายปั๊บนี่ ฉันจะลัดไปนิพพานเลยนะ ต้องช่วยตนเอง ให้มีบุญมีกุศล ติดไป ช่วยตนเอง เครื่องมือแพทย์ ไม่รู้กี่ชนิด เครื่องบายพาสหัวใจนี่โอ้25 ล้านไงเนี่ยที่เรา จะซื้อถวายโลกมันงั้นน่ะ ทั้งที่รู้อยู่นะว่ามันก็ต้องตาย แต่ ต้องเคาะโลกมัน เนี่ยจะว่าโอ้พวกมานั่งหลับตาภาวนา ไม่มีประโยชน์กับโลกบอกนี่ จะคือซื้อเครื่องหัวใจให้โลกมันเลยเอา มอบเครื่องหัวใจมันเลยนะ จะว่าทางธรรมใจจืดใจดำเนี่ยนะ เอากันให้รอด ผลที่สุดก็อนิจจัง นะ เครื่องตั้ง20-30 ล้าน มันจะทำให้ฟรีๆก็ไม่ได้ คนเหมือนกัน ไม่ได้ น้ำใจโลกมันจะต้องซื้อเอา พระซื้อให้โลกนะ นักสมาธินักกรรมฐาน จะได้กันโลกมันถูก ดูหมิ่นดูแคลน ไม่มีประโยชน์ ไม่มีสาระ แต่มีน้ำใจ มีน้ำใจ สงเคราะห์โลก และประกาศถึงความ เมตตา ความไม่ลำเอียงใครก็ได้ ชื่อใดนามสกุลใด จะเป็นศัตรูคู่อาฆาตเรามาแต่ไหนเอาเหอะ มาใช้เครื่องนี้เนอะ มาเถอะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ได้จำกัดไปว่าอ๋อ ตระกูลนี้มาชื่อนี้มา ไม่ให้ใช้เนอะไม่มี สาธารณะ นะ เรียกสงเคราะห์โลก สังคโห นะรับพร วันนี้ได้มีคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โดยมี แพทย์หญิงอุไรวรรณ เลิศวนัท บดี คุณพัชรา เลิศ นัทบดี เลิศวนัทบดี ตลอดถึง ทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในณสถานที่นี้ก็ดี ได้มีจิตศรัทธาน้อมนำมาถวาย สังฆทานและเครื่องบริวารทั้งปวงไว้ในพระพุทธศาสนา ก็ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บุพการีผู้มีพระคุณในทุกภพทุกชาติ อีกทั้งเทพเทวดาที่ปกปักรักษาประจำกายตนเราอยู่ก็ดี อยู่ที่บ้านอยู่ที่บริวารยานพาหนะ ภายในณสถานที่ ดอยเทพเนรมิต พระธาตุธรรมรัตนเจดีย์ เชียงใหม่ประเทศไทยแห่งนี้ก็ดี ตลอดถึงสัมภเวสีผีไม่มีญาติ ล่องลอยไปมาในอากาศ ที่รอรับส่วนกุศลจากบุคคลที่กระทำและอุทิศให้ก็ดี ก็ขอให้ท่านจงมีสิทธิ์มีส่วนได้ในกุศลผลบุญนี้ โดยทั่วกัน อันดังภาษาบาลีมีว่า ยะถา วารีวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะ วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัม ครัตนังทินังรัตนานัง อานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธา นุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเต อวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏทโกธนวัฏทโกสิริวัฏทโกยสวัฏทโกโกพลวัฏทโกวันนวัฏทโกสุขวัฏทโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายา ปิวินัสสันตุจเต จัสสาชยสิทธิธนังลาภังโสติปะกยัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุฒิจยสวาสตวัต อัฏฐาสิเม กาสิเม ยาติเม ตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาปุเพกตมนุสสรังไนลุ นังวาโสโก วะ ยาวัญญาปริเท วนานตังเปตานามัตทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทะ กินาทินนาสังคัมนิสุปฏิ ทิตาทิคารัตตังหิตายัสสถานโส อุปกัปปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูจา ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพ สทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต ในส่วนของภัตตาหารที่เหลือจากพระภิกษุสงฆ์แล้วนี้ ให้ตกไปถึงอย่างสามเณรและแม่ชี ต่อจากสามเณรและแม่ชีให้ไปถึงอย่างคณะอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลแปด ต่อจากผู้มีศีลแปดให้ไปถึงอย่างคณะศรัทธาผู้มีศีลห้า เหลือจากผู้มีศีลห้าให้ตกไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ภัตตาหารนี้กินแล้วไม่เป็นโทษหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย อุปัทวะอันตรายจงพินาศสันตุ ความเป็นสิริมงคลจงมาเกิดมี แด่ทุกผู้ทุกคนทุกตน เทอญ ต่อไปเป็นการ ปัจจเวก บิณฑบาต แปลว่าพิจารณาอาหาร กล่าวเป็นภาษาบาลียังไม่ได้เพียงพนมมือไว้ก็เป็นสิริมงคลเช่นกัน หันธมยังปิณฑปาตังปัจจเวกขณปะทังปนามาเส ปาติสังฆายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนมะทายะนะมะนะมันดนายะนวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสทิติยายาปนายวิหิง ระลึกถึงคำสั่งสอน แปลเป็นภาษาไทย ว่าเราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน เราจะไม่ฉันด้วยความเมามัน ในรสชาติของอาหาร สดซ้ายปลายขวากระเด็นกระดอน มุมมาม เราจะไม่ฉัน พอเห็นแก่ความอร็ดอร่อย หรือปรุงมา ด้วยความสวยงาม จะไม่ฉันเพียงเพื่อจะให้เป็นการ เกิดพละกำลังทางกาย ที่จะมีความกำหนัด ในกามคุณห้า แต่เราจะฉัน เพื่อให้มีพละกำลัง ร่างกาย ให้อัตภาพนี้ตั้งอยู่ได้ ตาม ธรรมชาติของมนุษย์ จะได้สร้างบุญกุศลใส่จิตใส่วิญญาณให้ยิ่งขึ้น อันบุญกุศลที่ได้สร้างขึ้นแล้ว ขออุทิศ มอบให้ กับจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ที่มีสิทธิ์มีส่วน จะมารับในผลบุญของเราได้ ก็จงรับไป เราจะไม่เอ่ยลายไม้ชื่อของพวกเธอทั้งหลายได้ โดยว่าสะสมกันไว้หลายภพหลายชาติ จงมารับกันเอาตามธรรมะ ใครควรจะได้ก็เอาไป บางครั้งบางหน เราอาจจะลืมเรียกลืมกล่าว ก็ให้โอกาสให้สิทธิ์ที่จะมารับเอาได้ โดยไม่เป็นโทษ ตลอดไปถึงจิตวิญญาณของสัตว์ ที่ทิ้งซากไว้เป็นประโยชน์แก่เรา สัตว์บางชนิดอาศัยอยู่ตามต้นพืช เราเอาต้นพืชมากิน อาจจะทำให้บ้านเมืองของมันต้องพังทลายไป ก็ขออโหสิกรรมด้วย ที่ทำให้แกลำบาก ต้องย้ายถิ่นย้ายที่ ถ้าว่าควรจะมีส่วนในบุญกุศลก็มารับเอาไป คิดเมตตาให้ตลอดสาย อย่าเอาเฉพาะว่าเราอิ่มแล้วเป็นแล้วกัน ชีวิตอื่นๆแหลกลาน เป็นช่องๆไปหมด ไม่คำนึงไม่ระลึกถึงกันเลยเฉลย นึกถึงอยู่ ระลึกได้อยู่อย่างนี้ จิตจะอ่อนโยน จิตที่ควรแก่การงานคือจิตที่อ่อนโยน เราสนุก แต่พอเขาล้มตายกันเป็นแถว เราก็ไม่อยากได้ความสุขชนิดนี้ หาความสุขชนิดใหม่ดีกว่ามั่งนะ ต้องให้เกิดปัญญาพิจารณาขึ้น ตราบใดที่ยังไม่ตาย เรามีสิทธิ์ ที่จะสร้างความดี หนีบาป หนีกรรมชั่ว ทั้งหลายได้ทัน นิมนต์เชิญ นำไปฉันไปกินไป ตามอัธยาศัย สืบต่อไป เตรียม กราบลาพระพุทธเจ้า พร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ